คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับได้รู้จักกับบทบาทของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่งจริงแล้วเป็นหน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนเป็นอย่างมากในการที่จะเก็บรวบรวมและก็บริหารจัดการข้อมูลทางสถิติของประเทศนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้และก็เป็นประโยชน์สูงสุดในการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและก็พัฒนาประเทศด้วยดังนั้นวันนี้เราจะได้รู้จักกับหน่วยงานนี้นะครับนั่นก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาตินั่นเองตอนนี้ผมอยู่กับผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสชนะครับผู้อำนวยการวันเพ็ญพูลวงศ์อยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โหนี่ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับดังนั้นวันนี้ต้องถามก่อนเลยบทบาทและภารกิจของสำนักงานสถิติแห่งชาติมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ บทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตบอกว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ
ครับ
เรามีบทบาททางด้านข้อมูล ภารกิจหลักเรามีอยู่สามด้านด้วยกันนะคะ
ครับ
ด้านแรกคือการผลิตข้อมูลสถิติ ด้านที่สองคือการบริการทางด้านสถิติ
ครับ
และด้านที่สามคือการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศตามที่ท่านบอกว่า
อืม
เอ๊ะ ข้อมูลมีเยอะทำไมจะต้องมาบริหารจัดการนะคะ
ครับ เออครับ
ขออนุญาตไปที่ การผลิตก่อนการผลิตเรามีทั้งสำรวจและสำมะโน
ครับ อ่าฮะ
ท่านจะสังเกตว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนคนบอกว่าสำนักงานสิ่งชาติทำอะไรนะ
ครับ
อาจจะมองแค่ว่าเป็นการสำมะโนประชากรหรือเปล่า แต่จริงๆเรามีทั้งสำมะโนและสำรวจ
ครับ อือฮึ
สำรวจคือเราไปอสอบถามทุกหน่วยที่เราสนใจ
ครับ
เช่นสำมะโนประชากรและเคหะเนี่ยเราไปถามประชากรทุกคน
เออ
ตามครัวเรือนนะคะ
ถึงได้บอกว่าเคาะประตูบ้านสอบถามเลย
เคาะประตูบ้านทุกบ้านเลยค่ะถ้าสำมะโน
ครับ
แต่ถ้าสำรวจเนี่ยเราจะเลือกเป็นบางหน่วยบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นไปที่บ้านเลย
ครับ
อ๋อเราไม่ได้สำรวจทุกคนเราสอบถามเป็นบางส่วนเพราะเราไม่สามารถที่จะไปทำทุกอย่างในทุกบ้านได้นะคะการสำรวจเนี่ยเรามีการสำรวจปีหนึ่งยี่สิบกว่าโครงการ
<chuckles> ครับ ครับ โอ้
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับมาตรการหรือนโยบายต่างๆนะคะในส่วนของการบริการเราบริการทั้งข้อมูลพอเราสำรวจมาสำมะโนมาเราก็มาให้บริการทั้งภาครัฐประชาชนและภาคเอกชนนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผนนะคะหรือว่าไปใช้ในการประกอบการลงทุนตัดสินใจต่างๆใช้ในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็ช่องทางที่เรา
ครับ ครับ ครับ
เผยแพร่ก็มีหลายช่องทางนะคะทั้งที่ที่สำนักงานเองนะคะที่ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค
ครับ ครับ
เรามีสำนักงานสถิติจังหวัดอยู่เจ็ดสิบหกจังหวัด
โอ้ครบเลยนะฮะ
ทั่วประเทศนะคะซึ่งหลายคนยังไม่รู้นะคะแล้วก็ท่านสามารถเข้าทางเว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ครับ
ไปทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Twitter ไลน์
ครับ
NSO of Thailand เนี่ยค่ะหรือท่านจะยกหูโทรศัพท์ ศูนย์สอ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้
ครับ คือถ้าประชาชนภาคเอกชนภาครัฐต้องการใช้ประโยชน์ข้อมูลตรงไหน
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็มาที่ตรงนี้เลยถือว่าเป็นหน่วยงานกลางไหมฮะในการเก็บรวบรวม
ได้ค่ะ เราเป็นหน่วยงานกลางทางด้าน
ครับ
ข้อมูลเพราะเรามีพรบสถิติพศสองห้าห้าศูนย์ที่กำหนดบทบาทหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติไว้ค่ะ
ครับไม่งั้นจริงๆแต่ละหน่วยงานเขาอาจจะมีข้อมูลต่างๆมากมายเหมือนกันแต่ทีนี้โอ้โหถ้าเราจะไปถึงหน่วยงานตรงนั้นอาจจะแบบกระจัดกระจายพอสมควร
ค่ะต้องต้องขออนุญาตชี้แจงว่า
ครับ
เนื่องจากประเทศไทยระบบสถิติเป็นระบบกระจายงาน
อ่า
เพราะนั้นทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมก็มีการจัดทำข้อมูลของตัวเอง
ครับ
ตามบทบาทหน้าที่บ้างตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะเพราะนั้นทุกหน่วยก็ทำข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดการใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จำเป็นจะต้องมีมาตรฐานมีคุณภาพเพราะนั้นเป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งที่สำนักงานสถิติแห่งชาติดำเนินการในการจัดทำมาตรฐานต่างๆนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ สำคัญมากนะตรงนี้
สำคัญมากค่ะ
พอมาถึงยุคแบบนี้ยุค New Normal แล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า การเก็บรวบรวมข้อมูลจากในช่วงสถานการณ์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็เราทำอะไรบ้างฮะ
อ๋อแน่นอนค่ะเราตระหนักดีว่าข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนอกจากที่เราจะทำสำรวจข้อมูลเนี่ยปีละ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ โครงการแล้ว
ครับ
พอในช่วงสถานการณ์วิกฤต New Normal เนี่ยค่ะเราก็มีการสำรวจว่าประชาชนปรับตัวอย่างไรบ้าง
ครับ
เราก็พบว่าประชาชนมีการปรับตัวมากขึ้นนะคะดีขึ้นก็คือมีการที่จะสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยที่นะคะที่จะเวลาจะออกจากบ้าน
ครับ
มีการเว้นระยะห่างมีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และสบู่มากขึ้น
ครับ
อีกทั้งมีการใช้ การเงินทางธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะคะแล้วก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งตัวเองและครัวเรือนนะคะ
ครับ ครับอย่างที่เราได้ได้ฟังเหมือนการแถลงของสบคแต่ละครั้งบอกว่าโอ้โหประชาชนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ในการสวมใส่หน้ากากอนามัยเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาทั้งสิ้น
อ่า ค่ะเราก็มีการสำรวจเราก็พบว่าประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มีการปรับตัวดีเช่นนี้ค่ะ
อ่าฮะ ครับ เท่าที่เก็บข้อมูลมาประชาชนเนี่ยโอ้โหปรับตัวแล้วก็สู้กับโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนนะคะเตรียมพร้อมรองรับ
ครับ
พอมีสถานการณ์มาบ่อยๆก็มีการเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันสังคมนะคะ
อืม ครับ ครับ ข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์ในอนาคตอย่างไรบ้างเอาเรื่องของสถานการณ์โควิดก่อนครับท่าน
ค่ะก็ข้อมูลทุกอย่างนะคะที่เราดำเนินการมีประโยชน์อย่างยิ่ง
ครับ
นำไปสู่การกำหนดนโยบายนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการกำหนดนโยบายต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือเช่นเราพบว่าประชาชนเนี่ยมีความ
ครับ ครับ
ประสงค์จะให้ช่วยเหลือในการลดค่าครองชีพ
ครับ
ต่างๆหรือลดนะคะเพิ่มให้ค่าครองชีพนะคะแล้วก็ลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้ก็นำไปสู่ว่าภาคที่เกี่ยวข้องก็นำไปสู่การกำหนดนโยบายต่างๆให้ตรงกับความต้องการของประชาชนนะคะ
ครับ อืมครับทีนี้ฮะในส่วนที่อยากจะขอความร่วมมือจากประชาชนบ้างถ้าสำนักงานสถิติแห่งชาติมีเจ้าหน้าที่เข้าไปขอข้อมูลจากท่านสำรวจข้อมูลจากท่านประชาชนต้องให้ความร่วมมือยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็อยากให้ประชาชนทุกท่านนะคะให้ข้อมูลกับคุณมาดีจากสำนักงานสถิติแห่งชาติที่เรามีพรบสถิติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะเรานำข้อมูลไม่มาเปิดเผยเป็นรายบุคคลเราประมวลเป็นสถิติเพื่อให้บริการต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปตามที่กล่าวมานะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะร่วมสร้างอนาคตไทยร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห สุดยอด ให้ข้อมูลกับคุณอะไรนะ
คุณมาดีค่ะ
คุณมาดีแหมชื่อเขาดีจริงๆนะฮะเขามาดีเขามาขอข้อมูลจากเราแล้วข้อมูลก็จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ผมอยากให้ท่านผอ.ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งถึงการที่ทั้งประชาชนภาคเอกชนภาครัฐเองจะเข้าไปใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ช่องทางต่างๆ อยากให้ท่านย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ช่องทางแรกนะคะก็โทรศัพท์ก็ได้นะคะจะเป็น
ครับ
โทรศัพท์โทรสารหรือว่าเป็นอีเมลหรือ walk in มาที่สำนักงานสถิติแห่งชาติที่ส่วนกลางเราตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะอาคารบีไปที่สำนักงานสถิติจังหวัดทั่วประเทศส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดจะผ่านทางเว็บไซต์นะคะ
ครับ
เอ็น เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ครับ
ไปที่ ไลน์แอปพลิเคชันต่างๆหรือ Twitter Facebook นะคะหรืออยากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า ThaiStat ที่มีข้อมูลในรูปการ์ดชาร์ตหรือเป็น
ครับ
อินโฟกราฟิกต่างๆท่านจะเข้าใจง่ายนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ ประชาชนไปดูตรงนั้นก็เข้าใจง่ายด้วยเออ
มาได้ทุกช่องทาง ได้ค่ะได้ค่ะเราพร้อมที่จะให้บริการกับทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ เออนะครับวันนี้เราได้ฟังแล้วก็ได้เข้าใจถึงบทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสช.ไปแล้วนะครับก็แน่นอนฮะเป็นหน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนอย่างที่บอกไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือข้อมูลเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสะท้อนกลับไปเป็นประโยชน์ต่อพวกเขา
ค่ะถูกต้องค่ะ
ท่านย้ำตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆฮะ
ค่ะข้อมูลที่เราได้รับมาจากทุกท่านนะคะเป็นข้อมูลที่ท่านให้ตามความเป็นจริงนะคะ
ครับ
ก็นำมาประมวลแล้วก็นำไปสู่การส่งต่อให้หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนไปสู่การกำหนดนโยบายคืนกลับในรูปของ นโยบายที่ตรงกับความต้องการนะคะข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีอย่างที่กล่าวมานะคะ
ครับ ชอบจังเลยข้อมูลดีประชีวิตดีประเทศดี
ประเทศดี ชีวิตดี
ชีวิตดีนะข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีนี่คือหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาตินั่นเองวันนี้ขอบคุณนะฮะท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสช.ผู้อำนวยการวันเพ็ญพูลวงศ์ด้วยขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะฮะยังมีข่าวสารที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกครับ